รถตู้สายชิลครับ คันนี้ผมว่า <coughs> มีปาดน้ำลายกันบ้างอะ สภาพดูเรียบร้อยดีจังนะครับ ดูเรียบร้อย คันนี้คือ Toyota ไฮแอช นะครับ ไฮแอช LH51 นะครับ ตาลึกนะ คันนี้สภาพสะอาดเรียบร้อยทรงดีทีเดียวเชียวนะครับ เป็นรถที่เริ่มจะน่าได้สะสมกันแล้ว เปิดราคามาถูกจัง 55,000 บาท เอาขายไวเนาะ ผมว่าเอาปล่อยไว อ๋อ ข้างหลังเป็น ห้องเครื่องโล่ง คือเก็บสีข้างนอกมาให้ เขาบอกเครื่อง 2L ตัวเดิมครับ ดีเซลขับได้สภาพดีทะเบียน ชุดโอนครบนะครับ ทะเบียนขาดก็ไปต่อเอา สภาพมาแนวเรียบร้อยมากกว่า เพราะว่า ก็มีร่องรอยบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ใช่รอยขูดรอยอะไรนะ ก็รอยถลอกรอยแบบว่านิดๆหน่อยๆ ก็ต้องไปเก็บงานเอานะครับ รถทะเบียนลำปางอ๋อ นะฮะ สภาพอย่างนี้ครับ ใครชอบรถแบบนี้ไปปั้นต่อก็จัดไปครับ นะฮะ55,000 บาท นะครับ ทรงดีสีใช้ได้นะฮะขอให้โชคดีครับ